เอาละครับ สวัสดีทุกผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นสาระครั้งใหญ่แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ทำอันนี้นะครับ ก็มีเริ่มมีคนคอมเมนต์นะ เป็นสายมือใหม่บ้างนะครับ หรือว่าคนที่เล่นมานานแล้วแหละ แต่ว่าจับต้นชนปลายไม่ได้ว่าจะฝึกเล่นยังไงดี และที่สำคัญนะครับ จุดหมายในการเล่นเกมนี้คืออะไร แน่นอนครับ จุดหมายในการเล่นเกมนี้คือชัยชนะนะครับ แล้วก็หาความสนุกนั่นเองนะครับ คือต้องบอกว่าหลังจากที่ผมเล่นมาน่าจะหลายปีพอสมควรนะครับ ก็พอที่จะรู้แล้วแหละว่าเกมนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยควรทำยังไง แล้วพอมาถึงจุดสูงสุดเนี่ยควรทำอะไร ในจุดสูงสุดนี่คือไม่ใช่ว่าแบบเล่นเก่งหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายแล้วกัน ก็วันนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่มากๆด้วยการเริ่มเล่นเกมนี้เนี่ยและที่อย่างแรกเลยครับคนที่โหลดเกมนี้มาเนี่ยก็น่าจะมาเล่นเกมยิงปืนกันใช่ไหมครับพอหลังจากเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มที่จะรู้สึกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของ accessory หรือว่า skill ต่างๆ เข้ามาสมทบนะครับทำให้การเล่นของเราเนี่ยต้องคิดมากยิ่งขึ้น หลาย ๆ อย่างนี้นะครับก็เป็นเหตุผลหลักนะที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็เริ่มที่จะเล่นไปแล้วก็เครียดไปนะครับว่าเล่นยังไงดีให้ฝีมือเก่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill อะไรดีนะครับใช้ปืนอะไรแต่งยังไงนะครับมันมีหลายเหตุผลมากจริงโดยเริ่มต้นนะครับอันนี้พูดเป็นลำดับขั้นเลยแล้วกันนะครับโดยลำดับขั้นแรกเนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งจะมาเล่นนะครับหนึ่งเลยนะทุกคนก็ต้องเริ่มหานะครับว่าทุกคนชอบโหมดอะไรนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ชอบโหมดไหนเนี่ยก็จะเล่นโหมดนั้นไปเลยนะครับโดยในโหมดแรกที่ผมจะมายกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นโหมดใน เอ็ม พี หรือว่า Multiplayer นะครับโดยหลักๆในการเล่น เอ็ม พี นะครับมันเป็นการเล่นแบบว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็มีหลายโหมดให้เล่นมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเลยละกันนะครับในโหมด เอ็ม พี ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทีม ห้า วี ห้า ล้วนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดด่านใน rank เลยละกันนะครับด่านอันนี้มาใน rank ด้วยเนี่ยอันนี้เพิ่งรู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าเอาโหมดหลักๆแล้วกันนะครับคือในโหมดหลักๆที่ใน rank ที่เขาเล่นกันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณห้าโหมดนะครับนั่นก็คือ Frontline วางระเบิด Team Deathmatch Domination Hardpoint โดยทุกด่านนี้นะครับจะแบ่งฝั่งเป็นฝั่ง ห้า วี ห้า นั่นเองโดยหลักๆของโหมด เอ็ม พี เนี่ยก็คือความมันนั่นเองนะครับไม่ใช่การเอาชีวิตรอดใหญ่แล้วจะเป็นการลงไปเล่นเพื่อยิงกันแบบสนุกสนานนั่นเองแล้ว rank นะครับผมย้ำว่า rank เอ็ม พี กับ บี อาร์ เนี่ยแยกกันนะครับอันนี้พูดถึงมือใหม่ด้วยนะครับและในโหมด เอ็ม พี นะครับก็ด่านแรกก็เป็น Frontline นะครับ Frontline ก็คือด่านนี้เลยนะครับในด่าน Frontline เนี่ยมันจะเป็นด่านที่แบ่งฝั่งอย่างชัดเจนนะครับเกิดอยู่สองฝั่งฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินนะครับฝั่งไหน kill ถึงห้าสิบ kill ก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็อีกด่านหนึ่งที่จะมาพูดนะครับนั่นก็คือ Team Deathmatch นะครับมันมีความคล้ายกับ Frontline เช่นกันนะครับทีมไหนฆ่าถึงห้าสิบคนก่อนคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะเช่นกันแต่ว่าสองด่านนี้มีความแตกต่างกันตรงที่ว่า Frontline เนี่ยเกิดมามีเกราะนะครับผมประมาณ หนึ่งถึงสอง วิแล้วก็ Team Deathmatch ไม่มีเกราะนะครับและในโหมด Frontline ไม่สลับฝั่งเกิดนะครับเกิดฝั่งไหนเกิดฝั่งนั้นเลยแต่ว่า Team Deathmatch เนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับผมสองโหมดนี้มีความคล้ายกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Domination แล้วก็ Hard Point นะครับสองด่านนี้ก็คล้ายกันเช่นกันนะครับ Hard Point ก็จะเป็นจุดนะครับจะเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะครับผมในแผนที่ใน Hard Point นี้ถ้าใครเหยียบไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับในการที่ เราเนี่ยไปยืนในจุดถ้าฝั่งไหนเนี่ยอยู่ในจุดนะครับผมแต้มมันก็จะขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีใครเหยียบแต้มก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าเหยียบพร้อมกันเนี่ยแต้มก็ไม่ขึ้นเช่นกันมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตรึงจุดไว้เพื่อเพิ่มแต้มไปทีละแต้มนั่นเองนะครับฝั่งไหนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะและ Domination นะครับมีความแตกต่างตรงที่ว่าจะมีจุดตายตัวไม่เปลี่ยนเลยนะครับจะมีอยู่สามจุดจะมีจุดกลางจุดบ้านเกิดนะครับผมคือถ้าใครเนี่ยไปเหยียบจุดนั้นนะครับในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยจุดนั้นก็จะเป็นของเราเราออกจุดไปได้เลยโดยที่จุดนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มแต้มให้เราไปเรื่อยๆนะครับในฝั่งไหนมายึดจุดก็ต้องไปเหยียบหรือว่าไปยืนตรึงจุดตรงนั้นไว้เพื่อที่ให้สัญลักษณ์การยึดเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราถึงจะได้จุดนี้มาความแตกต่างก็จะประมาณนี้นะครับสองโหมดนี้นะสองโหมดนี้ก็คล้ายกันตรงที่ว่าใครแต้มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วอีกอันนึงก็ด่านวางระเบิดนะครับด่านวางระเบิดก็ง่ายๆครับผมมีฝั่งตำรวจและฝั่งผู้ร้ายนั่นเองนะครับฝั่งผู้ร้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ต้องไปวางระเบิดนะครับส่วนฝั่งตำรวจก็จะเป็นฝั่งที่ต้องกู้นั่นเองแต่ถ้าหากว่าไม่มีการวางระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยฝั่งไหนตายหมดก่อนเนี่ยฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายแพ้นั่นเองก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด เอ็ม พี ส่วนในโหมด บี อาร์ นะครับผมในโหมด บี อาร์ เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ลงไปในแผนที่เพื่อเอาชีวิตรอดเป็นตี้สุดท้ายหรือคนสุดท้ายนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ผมน่าจะไม่ต้องยกตัวอย่างเยอะแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะสำหรับ บี อาร์ นะครับเอาล่ะแล้วทุกคนเลือกแล้วนะครับว่าสองโหมดนี้ทุกคนจะเล่นโหมดอะไรหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องไปศึกษาโหมดโหมดนั้นให้ลึกซึ้งนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง บี อาร์ ก่อนเลยละกันนะครับในโหมด บี อาร์ นี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดนะครับผมในโหมด บี อาร์ ก็จะมีทั้งยานพาหนะนะครับแล้วก็เก็บ AirDrop รวมถึงอัปเกรดอาชีพได้ด้วยนะครับซึ่งในโหมด บี อาร์ นะครับผมมีเรื่องของอาชีพเข้ามานั่นเองอาชีพในโหมด บี อาร์ นะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนศึกษาก่อนนะครับว่าแต่ละคลาสเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับเพราะว่าคลาสค่อนข้างเยอะมากๆนะหรือว่าอาชีพนั่นเองอาชีพเนี่ยมีหลายอาชีพมากนะครับมี passive ติดตัวอะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่าทุกอาชีพนะครับมีจุดเด่นของตัวเองนะครับอย่างเช่น อาชีพแรกก็คืออาชีพนี้นะครับอาชีพนี้เนี่ยเป็นการปล่อยร่างแยกสองตัวออกไปนั่นเองนะครับผมเป็นโฮโลแกรมนะครับตัวเราก็จะกลายเป็นโฮโลแกรมเช่นกันแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ในระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในคลาสแต่ละอย่างนะครับมีเรื่องของ passive ติดตัวด้วยนะครับและแต่ละคลาสหรือว่าอาชีพเนี่ยถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะครับทุกคนก็ต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับปึ้งเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะยกตัวอย่างนะครับบอกข้อมูลคลาสต่างๆเลยนะครับก็คือสร้างโฮโลแกรมสองภาพแล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าศัตรูได้ง่ายแล้วก็ไกลมากขึ้นอันนี้คือเป็น passive ติดตัวของเขาด้วยนะครับผมถ้าอัปเกรดก็ไกลกว่าเดิมนั่นเอง และส่วนนี้นะครับเขาก็มีวิดีโอขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับถ้าเราดูวิดีโอเนี่ยก็เขาก็จะบอกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็เทคนิคการใช้งานต่างๆทุกคนสามารถดูได้นะครับนี่เห็นไหมถ้าเราปล่อยร่างแยกไปมันก็จะมีโฮโลแกรมเกิดขึ้นให้เรานั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับคลาสถ้าใครอยากจะดูนะครับสามารถกดเข้ามาดูได้นี่ก็จะเป็นคลาสนะครับผมแนะนำว่าให้ศึกษาทุกคลาสเพราะว่าเวลาที่เราไปเจอศัตรูเนี่ยใช้คลาสไหนเนี่ยเราสามารถแก้ทางเขาได้นั่นเองนะครับผมทุกคนและในโหมด เอ็ม พี กับ บี อาร์ เนี่ยมีความคล้ายกันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถแต่งปืนได้นะครับแต่ว่าในโหมด บี อาร์ เนี่ยเกิดลงไปแล้วเราจะต้องไปเก็บปืนที่ drop อยู่ในแผนที่ปกตินะครับแต่ว่าถ้ากลางเกมแล้วเนี่ยก็จะมี AirDrop Loadout นั่นเองนะครับโดย AirDrop ของ บี อาร์ เนี่ยมันจะมีอยู่สองลูกนะครับจะเป็น AirDrop ที่เอาไว้เก็บเกราะเก็บกระสุนเก็บปืนแดงที่เขาแต่งมาให้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับสามารถไปเก็บได้ แต่ว่ากล่องอีกกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะปล่อยครั้งละ สาม กล่องกระจายตามแผนที่นะครับเวลาที่เราไปเก็บกล่องนั้นนะมันจะมีชื่อว่ากล่อง loadout นะครับเวลาที่ไปเก็บแล้วเนี่ยเราสามารถเซตปืนของเราไปได้นะครับด้วยการเซตปืนเนี่ยก็เซตได้หลายกระบอกเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย เวลาเราเซตไปแล้วนะครับเราสามารถมาแต่งได้นะครับแต่ละช่องเนี่ยเราจะแต่งอะไรไปอย่างช่องแรกผมแต่ง แม็ก สิบ อะไรอย่างเงี้ยก็แต่งไปเสร็จปุ๊บสามารถไปเก็บได้ที่ loadout นะครับส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องของ เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี ก็
Now is not the time to hide.
อธิบายโหมดไปเรียบร้อยเลยครับหลักการการเล่นก็เช่นกันนะครับก็คือการที่เราจะต้องแต่งปืนนะครับแต่งปืนไปเล่นในโหมด เอ็ม พี นั่นเองนะครับคือ loadout เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ เนี่ยมีความแตกต่างกันนั่นเองก็ เอ็ม พี ก็แต่งเหมือนกันแต่ว่าพอลงไปในเกมเนี่ยก็จะมีปืนโดยที่เราไม่ต้องไปเก็บ loadout เหมือน บี อาร์ นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับในโหมด เอ็ม พี เนี่ยมี accessory อยู่ สาม อย่างที่ทุกคนควรที่จะรู้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของคลาสนะครับผมหรือทักษะ Operator นั่นเอง โดยทักษะ Operator เนี่ยก็จะมีหลายอย่างเช่นกันนะครับ โดยทักษะ Operator เนี่ยทุกคนสามารถมาอ่านได้นะครับว่ามันมี Passive อะไรนะครับผม โดยมีหลายอย่างมาก คือ Operator เนี่ยเราเล่นไปแล้วมันจะเก็บเกจนะครับผม คล้ายๆกับ ulti อะทุกคน เก็บเกจเสร็จปุ๊บนะครับ ยิ่งยิงเยอะเท่าไหร่นะครับ เกจก็เต็มเร็ว พอเกจเต็มนะครับ เราก็สามารถใช้คลาส Operator Skill เนี่ยเพื่อที่ทำการสู้กับศัตรูได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง คือมันเป็นของที่ โอ พี นั่นเองนะครับผมทุกคน นี่ก็จะเป็นอย่างแรกเลยนะครับ Operator แล้วก็อย่างที่ สอง ก็จะเป็น Passive ยุทโธปกรณ์นะครับผม Score Streak นั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่เราสามารถเก็บแต้มจากการฆ่าศัตรูเนี่ย แล้วใช้ skill พวกนี้ได้นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยก็เป็น ยู เอ วี แล้วกัน ยู เอ วี เนี่ยทุกคนสามารถมาดูได้นะครับว่า Passive มันคืออะไรนะครับ Passive มันบอกหมดเลยนะครับมันก็คือเครื่องบินคนขับนะครับผมที่แสดงตำแหน่งของศัตรูใน minimap ให้นั่นเอง การที่จะได้รับหรือว่าใช้งานได้เนี่ยทุกคนก็ต้อง kill ไป สี่ ตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละครั้งในการฆ่าศัตรูเนี่ยหนึ่ง kill ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย แต้มนั่นเองหรือ หนึ่งร้อย point นะครับพอเก็บมาถึง สี่ร้อย เสร็จปุ๊บก็สามารถใช้ ยู เอ วี ได้นะครับผมแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีการเก็บที่แตกต่างกันนะครับ มากน้อยแล้วแต่ความโหดของแต่ละชิ้นนั่นเองนะครับผมทุกคนก็ควรที่จะศึกษา score streak ให้ดีนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น perk perk เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละ perk นะครับมันมีอยู่ สาม perk นะ perk นะครับผมนั่นก็คือเป็นเรื่องของเอาง่ายๆเหมือนเราเป็นตัวหุ่นยนต์แล้วกันแล้วก็ใส่ ซี พี ยู ไปแล้วก็ช่วย passive อะไรต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ประยุกต์ใช้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ อย่างเช่น perk แดงอันแรกที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นวิ่งเร็วขึ้น ความเสียหายจากการตกที่สูงเนี่ยลดลงอะไรประมาณนี้นะครับ อันที่ สองก็ perk เขียวเนี่ยก็จะเป็น Counter ยู เอ วี แล้วก็ อี เอ็ม พี เนี่ยไม่สามารถส่งผลต่อเราได้นะครับผม หรือว่าเดินผ่าน trip mine ได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรือว่า trip mine คือกับระเบิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วอันสุดท้ายที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Dead Silence หรือว่าเก็บเสียงหรือว่าเคลื่อนไหวเนี่ยเงียบมากขึ้นนั่นเองนะครับผมศัตรูก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียง หลักๆนะครับการเล่นน่ะของเกม Call of อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะแล้วก็แนวทางในการฝึกฝนแล้วกันนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมมาเล่นน่ะแน่นอนครับมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนขนาดนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่เล่นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเหมือนผมเติบโตไปกับเกมนี้อ่ะแบบเติบโตพร้อมไปกับเกมนี้เลยเพราะว่าเข้ามาเนี่ยผมก็รู้ตั้งแต่วันแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบปืนใหม่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆผมอยู่กับเกมนี้มาตลอดเนี่ยผมก็เลยรู้นะครับ ผมก็จะแนะนำทุกคนอย่างนี้นะครับว่าการที่ทุกคนจะเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยควรที่จะรู้และก็ศึกษาทุกอย่างของเกมก่อนนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้มีความรู้ในการเล่นนั่นเองนะครับผมคือผมกล้าบอกเลยว่าแค่ทุกคนโชว์รูปหรือโชว์อะไรเนี่ยผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้แน่ๆนะครับผมรู้เกือบทุก passive แล้วก็รู้ความแรงของปืนเกือบทุกกระบอกเลยนะครับนั่นจะทำให้ผมเจอศัตรูเนี่ยผมแก้ทางเขาได้นะครับผมปืนนี้เน้นใกล้ผมก็เอาปืนไกลเนี่ยไปแบบดักเขาอะไรอย่างนี้นะครับมันควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับในการฝึกฝนโอเค part แรกนะครับจบไปแล้วสำหรับมือใหม่นะครับผมในการศึกษาแล้วก็รู้ข้อมูลของเกมนะครับแล้วก็หลักการในการเล่นนะครับชอบโหมดไหนเล่นโหมดนั้นแล้วก็ศึกษาโหมดนั้นให้ดีนะครับผมโอเคโดยหลักการ อี พี แรกนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคือ อี พี แรกนี้เนี่ยผมจะทำให้สำหรับมือใหม่ที่โหลดเกมนี้มาจะได้รู้นะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับฝึกฝนเบื้องต้นเนี่ยฝึกฝนยังไงนะครับควรที่จะรู้ข้อมูลอะไรแบบนี้ผมก็บอกไปใน อี พี แรกก่อนนะครับผมนี่คือ episode การฝึกฝนตัวเอง อี พี ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ อี พี ที่สองจะตามมาติดๆรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มอบให้เหล่ามือใหม่ทุกท่านนะครับในการฝึกฝนตัวเองแต่ก่อนจะจาก อี พี นี้ไปนะครับใครเนี่ยที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ